มื้อนี้ข้อยหยุด ข้อยสิทำหน้าที่เป็นภรรยาที่ดีแม่ศรีเรือน ทำกับข้าวรอคุณสวามีพักเที่ยงกลับมากินข้าวอยู่บ้าน มื้อนี้ข้อยสิย่างกุ้ง พี่วินัยเลาไปได้กุ้งมาจากไสบุสองโล โลละร้อยหกสิบบาท เริ่มแรกข้อยก็สิตำน้ำจิ้มซีฟูด ก็สิเบสิกทั่วไปแหละเนาะน้ำจิ้มซีฟูด ตำบักพริกใส่กระเทียม บีบน้ำปลาใส่ผงชูรสใส่น้ำตาล แล้วก็บีบบักนาวใส่ ข้อยมักตำบักพริกใส่กับน้ำตาลมันจั่งแหลกเร็ว ปรุงได้ที่แล้วข้อยก็สิใส่หอม ผู้ลางคนก็สิว่าเอ้าคือใส่หลายแท้ หอมในตู้เย็นข้อยเหลือต้นหนึ่งนี่ล่ะ ข้อยก็เลยเอามาใส่ ข้อยเสียดาย เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟูดแล้วข้อยก็สิมาเป็นคนดัง ดังไฟเพื่อสิติดข้อยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะ ในช่วงระยะเวลาที่ข้อยรอให้ไฟติดข้อยก็สิเอากุ้งมาตัดหนวด ตัดขามันออก กุ้งโลละร้อยหกสิบนี่ก็โตใหญ่อยู่เดะล่ะเนาะ มารอเบิ่งเด้อว่าตัดหนวดกับตัดขาออกมันสิเหลือให้เราเบิ่งจักโล <laughs> ตัดหนวดตัดขามันออกพอให้มันได้ปิ้งง่าย ในช่วงที่ข้อยตัดปีกตัดหนวดข้อยก็สิงวกไปเบิ่งไฟข้อยนำว่ามันติดแล้วยัง นี่ตัดหนวดออกแล้วเหลือส่ำนี้ <laughs> หนวดที่ตัดออกก็สิแม่นโลหนึ่ง กุ้งที่ได้มาก็สิเป็นโลหนึ่ง <laughs> รวมกันแล้วเป็นสองโล ตัดแล้วแล้วข้อยก็สิเอามาปิ้ง หีบแรกก็สิไหม้แหน่จักหน่อยเพราะว่าไฟมันแรง <laughs> ในช่วงที่ข้อยปิ้งลูกชายข้อยก็สินั่งรอกินตาสลอนอยู่ ข้อยต้องนั่งพลิกตลอดเวลาเพราะว่าไฟของข้อยมันแรง ถิ้มไว้คราวหนึ่งนี่ไหม้โลดเดะนี่ ข้อยก็ต้องพยายามพลิกกลับไปกลับมา หีบแรกก็สิไหม้แหน่จักหน่อย พอย่างหีบแล้วแล้วข้อยก็สิย่างหีบที่สองก็ยังไหม้คือเก่า <laughs> หีบที่สองเทลงไป แล้วก็สิตามด้วยหีบที่สาม แล้วก็หีบที่สี่ ได้หลายอยู่เดะเนาะร้อยหกสิบ หีบที่ห้าประมาณสี่ห้าโตนี่ล่ะข้อยบ่ได้ถ่าย พอย่างแล้วแล้วก็เที่ยงพอดี คุณสวามีข้อยก็กลับมากินข้าวบ้านพอดี มาจ้ากินข้าวเที่ยงนำกัน